รอทีมช่วยเหลือตอนนี้
อ๋อรอเครื่องบินไปรับ
ใช่แล้วมั้งป่านเนี้ย
เอาแล้วหัวเราะแบบนี้เราเป็นลางละเริ่มเป็นลางละ
อะไรวะน่ะ เฮ้ยทำไมมันลงงั้นน่ะ ทำไมมันลงงั้นน่ะ
เออ
ฟิว
ระเบิดไหม
เรียบร้อย
หัวเราะแบบนี้ที่เป็นลางชัดๆเลย
เอาจริง
ผมกด F
<laughs> กด F ค้าง
ไปกด F โอ้โถ
ผมจะเลี้ยวขวาแล้วลืมไปว่ามันไม่ใช่ดีมันคือ F
ระเบิดป่ะน่ะ
<laughs> จะเหลือเหรอหอหัวทิ่มฟิวลงมาเลย
เฮ้ยหอไม่เป็นไร
อุ้ย
เหรอ
ใครดู stream อยู่มั่ง
ดูสตรีม
เลือกลายธงหน่อยพี่มันเยอะเกินว่ะ
โคตรไกลเลย
เออ
เองชอบอันไหนก็อันนั้นเลย
ให้ผมวิ่งไปดูไหม
ฆ่าตัวตาย วิ่ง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 
ไม่ขอ